ฮัลโหล ยาฮู
อัดยังคะ
อะไรจ้ะ
อัดแล้วเหรอจ๊ะ
ทำไมเหรอจ๊ะ
ฮัลโหล
รู้สึกว่าตัวเล็กไปไหมอยากนั่งอะไรให้มันแบบสูงๆวะ
I just care about me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับรายการ Friendly
ลี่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 
Friends ของพี่ลี่ เอาจริงๆ คนนี้ไม่ได้เป็นเพื่อนเป็นอะไรหรอก แต่ว่าเป็นน้องที่แบบเราเห็นในโซเชียลกันมาแบบสักพักหนึ่งแล้ว
อืม
ก็เลยแบบอยากทำความรู้จักอยากพูดคุยด้วย น้องนุ่นค่ะ
Baby girl love my bop and I like me too. No roof on my top and my babe see through. Hating on the pen, don't stop.
Hello สวัสดีค่ะ My name is Nun Samahai. Do you remember me? Today I'm with Alie Blackcobra ค่ะ ใช่ไหม
สมหายคือ
สมหายคือไม่รู้จะมีอะไร ก็เลยใส่สมหายเข้าไปจบ
นุ่นสมหาย
ใช่นุ่นสมหาย
สมหายสไตล์นุ่น
สมหายสไตล์นุ่น ทุกสิ่งทุกอย่างมาอยู่ในความเป็นสมหายสรวนสุด
หลายๆ คนคงเห็นน้องนุ่นนะคะ ในคลิป TikTok ที่เป็น feel แบบว่าเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความมั่นใจ ว่าง่ายๆคือเป็นเด็กที่ทันกระแสโลก
อยากขายขายเก่งมากเลยวะ
หรือถ้าเรียกแบบว่าบ้านๆชาวบ้านเลยนะ แก่แดด แต่พี่อยากคุยด้วยมากเพราะว่าหนูรู้สึกว่าเป็นเด็กคนหนึ่งที่รู้สึกว่าโตไวโตโตทันแบบสถานการณ์บ้านเมืองไวแล้วก็อยากรู้จักว่าน้องเป็นคนยังไง
ใช่ อืม
ชื่อจริงนามสกุลจริงอายุ
ชื่อจริงชื่อที่คำพรเหมะ ชื่อเล่นชื่อนุ่น อายุสิบแปดย่างสิบเก้า
จะสิบจะยี่สิบแล้ว
Amazing ว่าเด็กหรืออะไร
คือตอนแรกอะนึกว่าเด็กกว่านี้นึกว่าแบบมสาม
มีคนพูดเยอะมากใน TikTok จะดูเด็กกว่าตัวตัวจริง คนคนจะพูดประมาณนี้ว่าใน TikTok ดูอายุแบบเขาคิดว่าหนูอยู่ป สี่อ่ะบางทีอ่ะ เคยมีทักไปอยู่บ้านแม่แล้วเว้ยแล้วตอนอยู่บ้านแม่ เวลาอยู่บ้านแม่ มันจะมีความในหมงมากกว่าบ้านเดิมที่หนูอยู่อะมันจะมีความชนบทมากกว่า แล้วหนูก็ใส่แค่กางเกงเจเจกับเสื้อยืดใช่ปะแล้วมันจะมีผู้ใหญ่บางคนที่เขาก็รู้มาจากแม่เราว่าเอ้ยไอแอนลูกมันดังแล้วนู่นนี่นะบาบาแล้วเขาก็มาเจอเราใช่ไหม
อ่า อ่า เออเออ อ่า
คนนี้ดาว TikTok คนนี้เหรอคือดาว TikTok ก็คือภาษาใต้
ภา ภาษาอะไรอ่ะ อ๋อ หนูเป็นคนใต้เหรอ
คนชอบคิดว่าเป็นคนสุรินทร์
อ่า
ชอบเป็นคนศรีสะเกษ
ชอบคิดว่าเป็นอีสานทางนั้นเหรอ
ใช่เขาคิดว่าเป็นคนอีสานหมดเลย
แต่หนูเป็นคนภาคใต้
เป็นคนภาคใต้แล้วเขาก็แบบ
อืม
นี่ลูกแอนเหรอคือเราดูไม่เหมือนใน TikTok เลย เขาก็คิดว่าเราอายุประมาณแบบว่าป หกม หนึ่งม สองอะไรแบบเนี้ยเขาคิดว่าเราเป็นแบบนั้น
คือเขาอยากให้เราพูดภาษาอังกฤษตลอดเวลาเหรอ
ที่จริงใช่
<laughs> เหมือน
เอฟ ซี หนูทุกคนเป็นแบบนี้
<laughs> เออ
วันนั้นหนูไปเล่นสงกรานต์ใช่ปะแล้วเขาก็จะเป็นแนวแบบว่าพูดภาษาอังกฤษหน่อย
อ่ะอ่ะ
พูดภาษาอังกฤษใส่หน้าหน่อย แล้วหนูแค่พูดเขาว่า hello แล้วเขาบอกเฮ้ย อยู่แบบนี้อยู่แบบนี้ตลอดใช่
เออ แต่ว่าจากที่เห็นใน TikTok อ่ะน้องจะชอบแบบว่าใส่เป็นชุดนักศึกษาชุดนักเรียน
ใช่เป็นชุดนักเรียนเสียโดยมาก
เรียนที่ไหนคะ
ชุมพรสวีวิทยาค่ะ
เออเรียนเรียนสายอะไรที่เรียน
วิทย์คณิต
อืม
วิทย์คณิต
มึงรู้ป้ากูอ่ะอยากเป็นคนที่กูอ่ะเป็นคนเรียนวิทย์คณิตตามเพื่อน
อืม
คืออยากเรียนศิลป์คำอยากเรียนศิลป์ภาษามาก แต่เพื่อนอ่ะไปเรียนวิทย์คณิตกันเยอะก็เลยต้องเรียนวิทย์คณิต
อืม
และเราอ่ะชอบวิทย์คณิตจริงไหม
เอ่อตอนนั้นแค่อยากเรียนให้กว้างๆไปก่อนเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเรียนอะไรยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรแต่สุดท้ายเรารู้สึกว่า
อืม
ถ้าไม่เรียนวิทย์คณิตก็ไม่รู้จะไปเรียนอะไรแล้วเพราะโรงเรียนหนูอ่ะมันไม่มีศิลป์ภาษา
อ๋อเหรออืม
มันไม่มีศิลป์ภาษาแต่ว่าคิดว่าในตอนนั้นถ้าเลือกได้ก็ยังเลือกเรียนวิทย์คณิตเหมือนเดิม
อืม ที่โรงเรียนมีอะไรวิทย์คณิตคณิตวิทย์
วิทย์คณิตศิลป์จีนเอ่อศิลป์คำนวณแล้วก็
ศิลป์จริงก็คือศิลป์ภาษาไง
ศิลป์สังคมไม่ชอบภาษาจีนอ่ะเคยเรียนครั้งหนึ่งแล้วแบบไม่เอาเลยอ่ะ
หรอทำไมถึงชอบภาษาอังกฤษ
อยากหาอะไรที่ตัวเองเก่งดีกว่าในตอนแรกนะเรารู้สึกว่าเรารู้สึกตัวเองเป็นคนครึ่งๆกลางๆมากเลยอะทำอะไรแล้วไม่สุดสักอย่างอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
เดี๋ยวพอเหมือนบางครั้งเนี่ยเวลาพี่ตูนมองเพื่อนคนหนึ่งอะเพื่อนคนนี้เก่งวิชานี้จังเลยแล้วคนอื่นก็จะไปพึ่งคนนั้นก็จะแบบว่าเหมือนเวลามีข้อสอบมันก็จะแบบไอคนนี้ก็จะเป็นหัวหลักใช่ปะ
อืม อืมอืม อืม อืม
แล้วเรารู้สึกว่าเราต้องเป็นคนคอยลอกเพื่อนตลอดเลยอะเราไม่เป็นหัวโจกเลยสักครั้งหนึ่งอะ
อืม อืม อืม
ก็เลยเลือกเรียนภาษาอังกฤษเพราะว่าเออชอบฝรั่งด้วย
ยายพูดอุ๊ยสายฝอ
ที่สุดที่สุดแต่ว่าไม่ได้ชอบฝอแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อืม
แต่แค่ไม่ค่อยมีคนไทยมาชอบเลยในโรงเรียนหนูนะอันนี้แบบตรงๆเลยนะเขาชอบคิดว่าหนูแบบ เป็นคนไม่เต็มอะ เข้าใจคำ
เกินเกินล้นล้น
ใช่เป็นคนเป็นเกินเกินล้นล้นเพราะมันไม่ค่อยมีแบบนี้อยู่ในโรงเรียนไงก็เลยไม่ค่อยมีคนเข้ามาจีบหนูจีบรุ่นพี่ทีไรหนู fail ตลอดหนูนกตลอดจริงๆนอยดีนอยดี
แกน้อยปะ แล้วเพื่อนในเพื่อนในกลุ่มมีกี่คน
เพื่อนในกลุ่มเหรอ คบกับใครวะ
<laughs> มีเพื่อนไหมเนี่ย
เอ่อจริงๆมันเป็นช่วงคาบเกี่ยวช่วงมสามเนี่ยหนูจะมีกลุ่มอยู่สี่คนมีสี่คนแล้วก็พอไปช่วงมสี่เนี่ย
อืมอืม อืม อืม
มันเหมือนกับว่าเพื่อนแยกไปเรียนสายอื่นๆแล้วก็เราก็หว่าเวอยู่มสี่ประมาณเธอประมาณปีหนึ่งแล้วเราก็ได้เพื่อนใหม่เป็นเพื่อนที่อยู่ในห้องเดียวกันก็มีสนิทคนเดียวค่ะตอนนี้มีสนิทคนเดียว
อืม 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 มึงเล่าซะยาวมึงก็พูดไปสิ แล้วเพื่อนมีแฟนยัง
เพื่อนเหรอเพื่อนก็ไม่มีเหมือนกันไม่เคยมีแฟนเหมือนกันนะก็ถึงอยู่กันได้ไง่ใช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 ่
อืม อ๋อเหรอ ทั้งคู แต่เปิดโอกาสให้กับตัวเองไหมแบบว่าให้คนอื่นมาคุยเช่นแบบในโซเชียลก็ได้หรือว่าในแอปพลิเคชันอะไรก็ได้อะไรเงี้ย
ตอนนี้ไม่ค่อย ถ้าไม่ใช่คนที่ชอบตอนนี้ไม่เปิดโอกาสเลยพูดจริงๆ
แสดงว่าเราเป็นคนที่จะต้องเข้าหาอย่างเดียว
ก็คนอื่นที่มาเข้าหาไม่เคยชอบใครเลยอ่ะ
เออ
พี่ตูนชอบจีบก่อนหรือว่าชอบจีบเอง
จริงๆอ่ะพี่ก็ชอบจีบก่อน
หนูก็เป็นคนแบบนั้นเหมือนกันแต่หลายๆครั้งเท่าที่จีบก่อนมานะ
<laughs> ก็เอลตลอด
fail ตลอดแต่เราก็ยังรู้สึกมีความรู้สึกดีในการ
อืม
fail นั้นอ่ะพอเวลาคนที่ไม่ชอบมาจีบเราเป็นแบบ
อืม
เงียบเทียมึง <laughs> อะไรแบบเนี้ยหุบปากเทียมึงมันเป็นความรู้สึกแบบนี้เราจะรำคาญมัน
รำคาญเออเราจะรำคาญ
เราจะรำคาญมันแล้วมันแบบไม่ได้
เอางี้พี่ถามหน่อยว่าด้วยความที่เราอะเก่งภาษาอังกฤษเนาะในโซเชียลที่พี่เห็นอะคือเก่งมากเรา
อืม
expert เลยอะ จนพี่ไปคอมเมนต์
จริงเหรอ
พี่เคยคอมเมนต์อยู่คลิปนึงแบบว่าชอบความมั่นใจของหนูมากคืออยากรู้จักมากแบบตอนนั้นนะนะแล้วก็แบบไปเม้นเพราะว่าคลิปหนูเด้งหน้า TikTok พี่เยอะอืม
อืม
แล้วรู้สึกว่า เราได้ใช้ภาษาตรงเนี้ยจริงๆหรือยัง
ใช้จริงๆในที่นี้คือยังไง
อ่าทำงาน
หนูบอกตรงเลยนะ
ในการเรียนอะไรเงี้ย
ชีวิตชีวิตหนูอะไรแบบเนี้ยหนูมีความรู้สึกว่าเราอยากจะเป็นเหมือนพี่อะเราอยากจะแบบเป็นคนมีชื่อเสียงอะไม่ได้อยากเป็นไม่เชิงเป็นอินฟลูแต่แบบอยากมีคนรู้จักเราอยาก
influ เหรออืม เป็นดารา
ใช่เราอยากเป็นแบบนั้นแหละแต่ตอนนี้กำลังจะได้เป็นดาราแล้วรู้สึกแบบยังไงก็ไม่รู้อะ
โอ้ยดีใจด้วย
รู้สึกวุบวิบวิบมันมีงานละครเข้ามาไงแล้วพอเราเริ่มต้องแบบไปอ่านบทอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม อืม
ทำไมเราถึงหยุดขำไม่ได้เลยวะมันจะมีความคือศาสตร์การละครมันมีความต้องแบบใช้จินตนาการอะแล้วบางทีเราก็หลุดขำกับการใช้จินตนาการนั้นๆอะมันก็เลยแบบว่าหลุดขำออกมาบ้างแล้วเราก็พอกำลังจะได้เป็นก็รู้สึกว่าแบบหรือกูไม่ได้ชอบจริงๆวะ
อืม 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 อ๋อ
เลยเป็นแบบนี้มันมีคำถามทั้งทั้งที่ทั้งตลอดชีวิตเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราอยากเป็นนักแสดง
อืม
เราอยากเป็นอะไรนี้แต่พอได้ลองทำจริงๆเรารู้สึกว่า มันไม่ง่ายอ่ะมันมันไม่ง่ายเลยอ่ะมันไม่ใช่แค่ท่องบทแล้วก็พูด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 อะไรแบบนี้เมื่อกี้พี่ตูนถามว่าอะไรนะ
อืม <laughs> ได้ใช้ภาษาอังกฤษหรือยัง
อืมได้ใช้แล้ว
ใช้กับอะไร
เขาเรียก
อะไรอะ
ก็ได้ใช้ในการพูดคุยใช้ในการพูดคุยก็มีบ้างผู้ชายแต่ว่าน้อยไม่ไม่ค่อยเปิดโอกาสอย่างที่บอกปีนี้ยังไม่อยากมีแฟน
กับใคร อืม อืม
แต่ปีหน้าไม่รู้นะ
ไม่หนูยังโตได้อีกเยอะ
ใช่ไหม
อืม
หนูก็เลยยังไม่อยากมีไง
ตอนเนี้ยเป็นช่วงที่แบบ เอาจริงๆอายุประมาณเท่าหนูตอนนั้นนะพี่กำลังหาว่าตัวเองชอบอะไรที่สุดมากกว่า
เหมือนกันตอนนี้ถ้าเหมือนถึงสิ่งที่หนูกำลังหนูมี list สิ่งที่ตัวเองอยากทำไว้อยู่นะเช่น
เล่าเล่าได้ไหม
เราได้
เออเออ
หนูมีวางไว้ก็คือว่าหนูอยากเป็นนักแสดงอยากลองเป็นนักแสดงดูสักครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้กำลังจะเริ่มซึ่งเริ่มมาเนี่ยรู้สึกว่า
อืม
ชอบแปดสิบอีกยี่สิบยังไม่ค่อยชอบ
อืม
แบบนี้อีกอย่างหนึ่งคือหนูอยากจะประกวด
ไม่ชอบน้อยนะ
จริงหนูอยากจะหาประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งมีคนเชียร์
นางงามเหรอ
ใช่แต่ไม่ค่อยอยากไปนางงามมันต้องสูง
อืม
คือถ้าไปแล้วเราอยากไปแบบแน่ๆไงเราจะไปไม่ไปแบบขายขำนะเราจะไปแบบไปจริงๆคืออะไรอะ
อืม อืม บี เอ็น เค ไหมล่ะ บี เอ็น เค สี่สิบแปด อ่ะ
ที่เป็นคุกกี้คุกกี้เหรอ
เออ มึงน่ารักนะ
เขาไม่น่าจะ cast แล้วผ่านเขาสไตล์เขาเป็นแบบ
<laughs> เราเต้นเป็นไหมล่ะ
เต้นเป็น
ร้องเป็นไหม
ที่สุด
โอ้โห
ตอนทำนาแบบนี้เลยตอนเด็กๆอะแต่พอตอนพอขึ้นมหนึ่งมาปุ๊บแล้วก็ไม่เอาแล้วไม่ร้องแล้วเบื่อ
อ่า แล้วเรียนที่สามอ่ะ
list ที่สามเหรออยากลองเป็นในนี่แรปเปอร์ดูเดี๋ยวจบไปจบใจจบได้แต่เราเคยทำแล้วว่าทำไมมันไก่กาอาราเล่จังวะทำไมมันดูแบบกุ้งกิ้ง
<laughs> อ่าอ่า
นึงเลยแล้วเราคือเข้าใจไหมพี่ตูน feel ศิลปินอะที่เขาแบบชอบมาทำคลิปสัมภาษณ์กันอะเขาจะอัดเพลงกันทุกวันเว้ยเขาจะแบบเฮ้ยวันนี้ถ้ากูไม่ได้เข้าสตูกูอยู่ไม่ได้แล้ววันนี้ไม่ได้อัดเพลงอยู่ไม่ได้แล้ว
อ่า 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 อ่าอ่า อืมอืมอืม อืม
หนูไม่เห็นมีอารมณ์แบบนั้นเลยไม่เห็นมีอารมณ์แบบว่าเฮ้ยวันนี้มาแล้วจะนั่งเขียน rhyme สักสามบรรทัดอะไรแบบเนี้ยไม่เห็นมีอารมณ์ทำอย่างนั้นเลยอะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือสี่อย่างนี้มีไปอยู่อย่างหนึ่งอีกสามอย่างนี่
และอีกอย่างหนึ่งคืออะไร
อีกอย่างอยากลองทำธุรกิจ
อ่า
อยากลองทำธุรกิจแต่ก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ information อะตอนเนี้ยไม่รู้อะไรสักอย่างหนึ่งเลยว่าควรจะเริ่มควรจะอะไรยังไงอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
แล้วก็มี YouTube มี YouTube ตอนนี้คือยุ่งเพราะว่ากำลังเปิดเพจ
อืม
Facebook อยู่แล้วก็ยังเอาคลิปไปลง
อืม
ไอ จี แล้วก็ยังมีแบบว่า
อืม
TikTok ที่ต้องลงอีกอะไรแบบเนี้ยก็เลยยังไม่ได้ลง
อืม
YouTube แบบจริงจัง
อืม
อีกอย่างเรายังหาเวลาไม่ได้ด้วยซ้ำว่า
อืม
เราจะเอาเวลาไหนไปแบบให้ YouTube อะ
อืม
เป็นแบบนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำ
เอาจริงๆป้าจากพี่ฟังอ่ะคือหนูอะเหมือนเป็นคนที่แบบว่าขี้เกียจเดินทางอ่ะแต่อยากอยู่ตรงที่ประสบความสำเร็จเลยอ่ะ
อืม
คือเหมือนแบบอ่ะหนูอยากเป็นแรปเปอร์แต่หนูไม่อยากมานั่งเขียน rhyme
อืม
หนูอยาก <laughs> เข้าใจปะ หนูอยากเป็นนักแสดงแต่หนูไม่ชอบจำบทอ่ะ
ไม่ได้เชิงว่าไม่ชอบจำบทแต่เราแค่รู้สึกว่าเราสัมผัสได้ถึงความยากของมันแหละความที่มันมีความกดดันอยู่ตลอดเวลา
อ่า อืม อืม
ความที่แบบว่า มันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันไม่มีถูกมีผิดร้อยเปอร์เซ็นต์อะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องขนาดไหนถึงมันจะถูกมันถึงจะถูกใจเขาอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
มันคือความยากตรงนั้นเรารู้สึกว่าอาจจะเพราะว่าหนึ่งเลยคือหนูเพิ่งเข้ากองแล้วเราก็ยังอาจจะไม่คุ้นชินกับผู้คนเราเลยรู้สึกว่ามันมีความกดดันอยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราแบบว่าได้คุ้นได้อะไรแบบนี้กับผู้คนมันอาจจะรู้สึกดีมากขึ้นก็ได้เพราะที่ไปทำมาเนี่ยหนูก็รู้สึกว่ามันก็สนุกดีนะ
อืม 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 อืม
มันก็สนุกนะไม่ได้รู้สึกว่าไม่อยากไปอีกแล้วไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแต่เหมือนกับการร้องเพลงหรืออะไรแบบเนี้ยเราพยายามนะแต่เราแค่เหมือนดูถูกงานของตัวเองที่แบบเขียนมาเรารู้สึกเหมือนเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นแหละรู้สึกทำไมมันทั้งทั้งที่มันคือครั้งแรกพี่นึกออกไหมมันคือครั้งที่สองครั้งที่สามหรือมันคือครั้งที่สิบมันก็ยังดีได้ไม่เท่ากับคนที่เขาเป็นศิลปินหรอก
อืม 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 อืม
แต่เราแค่รู้สึกเหมือนแบบ เรา เราชอบจริงๆหรือเปล่าว่ามีคำถามนี้อยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย
อืม คือบางคนเกิดมาพร้อมพรสวรรค์มึงแค่จับนิดเดียวก็ใช่เลย
จริง อืมอืม
แค่ทำนิดเดียวก็ใช่เลยแต่แบบว่า
อืม
ถ้าเราอยากจริงๆอ่ะเอาง่ายๆนะถ้าตั้งตั้งแต่พี่ทำงานตรงนี้มาพี่ทำทุกอย่างทำทำทำหมายถึงว่า สมัยเมื่อก่อนมันจะมีดังเรื่องการทำบล็อกแต่งหน้าพี่ก็ทำ
อืมอืม
vlog พี่ก็ทำเพลงพี่ก็ทำคือพี่พยายามทำทุกอย่างให้มันแบบทำได้หลายๆแนวอะ
อืม อืม อืม
เราไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นที่สุดหรือเราชอบที่สุดหรือสุดท้ายของเราไหมแต่ที่แต่ถ้าให้พี่แนะนำนะพี่รู้สึกว่าเราทำไปทุกอย่างแหละ
ใช่ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบกวาดเลยอะกวาดหนูกวาดใช้คำนี้เลยกวาดลานเลยอะเราเลยค่ะอยากลองอยากลองอยากลองเผื่อ
อืม อืม อืมดี
แบบเราจะรู้ว่าอะไรทำอะไรมากสุด
แล้วหนูยังเด็กอะแบบสบายชิลประสบการณ์อีกเยอะพี่อยากเริ่มทำงานแบบอายุเท่าพวกหนูมากที่แบบพี่สัมภาษณ์มาแต่ละคนอะแต่พี่อะได้เริ่มทำงานตอนพี่เรียนจบมหาลัยจริงๆอืมมันก็เลยแบบรู้สึกว่าเริ่มช้าไปหน่อย
อืม หนูอะรู้สึกว่าชีวิตตัวเองนะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งที่แบบสัมผัสได้เลยก็คือว่า
อืม
ต่อให้แบบจะแย่แค่ไหนอะแต่หนูมักจะมีผู้ใหญ่เอ็นดูตลอดเลยอะ
อืม
มักจะมีคนแบบ
อืม
ผู้ใหญ่มาให้โอกาสมาให้อะไรแบบเนี้ยมาคอย
อืม
support อะไรแบบเนี้ย
อืม
จะแย่ก็ไม่ถือว่าแย่ที่สุดมีผู้ใหญ่เอ็นดูนี่เป็นข้อดีของชีวิตที่รู้สึกว่าชอบมากที่สุดของชีวิตตัวเองนะ
อืม อืมเพราะเราน่ารักไงเราน่ารักเราใช้คำพูดเก่งเราพูดเป็นหนูเป็นคนหัวไวมาก
ของหนู จริงเหรอ
ทำไมวะอะไรอยู่ในหัวหนูวะ
แล้วแต่อารมณ์อะบางทีมันจะพูดมันก็พูดออกมาเลยอะแต่มันจะมีอารมณ์ที่แบบบางทีมันมีอารมณ์อะ
เออ
ใช้คำนี้ดีกว่าพอมีอารมณ์ปุ๊บแล้วมันก็จะป๊อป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 มาเลยอะ
คือวิธีการพูดแบบภาษาอังกฤษสลับไทยแบบรวมผสมผสานกันแบบลงตัวเหมือนคนกวนส้นตีนอ่ะกูชอบมาก
แต่ก็พี่ตูนเก่งมากเลยนะหนูชอบดูคลิปที่แบบว่าเธอไปปารีสเธอไปเกาหลีอะไรแบบเนี้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ฉันชอบดูแบบนี้ฉันชอบดูแบบนี้ฉันดูได้เป็นชั่วโมงบอกเลย
เออ อยากไปประเทศไหนไหม
ตอนนี้อยากไป
ความใฝ่ฝัน
ออสเตรเลียมากที่สุดมันควรเป็นประเทศแบบหนูว่ามันเป็นประเทศเริ่มแรกที่คนถ้าอยากฝึกภาษาควรไปอะอเมริกาบางทีมันแบบค่อนข้าง
เพราะ อืม
dangerous อะ
อืม
นี่ไง dangerous dangerous
<laughs>
dangerous dangerous
แต่เขาบอกว่าออสเตรเลียผู้ชายหล่อเว้ยเอาจริงๆหนุ่มออสซี่อ่ะ
นี่หนูรู้สึกว่าไปอยากไปออสเตรเลียเพราะว่าบ้านเมืองดีแล้วมันยังมีความเป็นไทยอยู่เยอะ
อืม
หนูเห็นพี่ที่เขาอยู่ซิดนีย์อะไรแบบเนี้ยมันจะมีย่านไทยทาวน์ซึ่งพวกผับหรืออะไรแบบเนี้ยมันเปิดเพลงไทยเกือบหมดเลยซึ่งหนูรู้สึกว่าทำไมทำไมถึงมีที่แบบนี้ในแบบในซิดนีย์อ่ะแต่มันคือย่านไทยทาวน์ไงแต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะไทยขนาดนี้
ค่ะ เออ อืม
หนูไม่คิดว่ามันเป็นแบบนี้เพราะหนูไม่เคยเห็นคนคนไทยที่อยู่อเมริกาที่ไหน
<laughs> อืม
พาไปผับไทยแล้วมีร้องเพลงไทยแบบเป็นยาวๆยาวๆร้องจี่หอยอะไรแบบเนี้ยมันไม่มีที่อเมริกานึกออกปะ
อืม อืมอืม เออก็เลยอยากไปที่ออสเตรเลีย
ใช่แต่อเมริกาหนูมองว่าถ้าใครที่มีความฝันอยากเป็นนักแสดงหรืออะไรแบบเนี้ยมันคือลอสแอนเจลิสอะ
อ๋อ
มันคือที่ของดาวอะมันคือที่ของดาวมันคือที่ของดาว
เราก็ศึกษาอยู่พอตัวแล้วเนี่ย
ศึกษาสิ
เพราะว่ามีความฝันว่าจะไปอยู่หรือเปล่ามี
ศึกษาสิ
plan
มี plan คิดว่าปีสองอะอยากไป work and travel
เรียนต่อเหรอ อืมน่าสนใจเก็บเงินเยอะๆลูกกูเนี้ยอยากน่าจะคิดได้ตั้งแต่เด็กๆอยากย้อนเวลากลับไปแล้วแบบทำอย่างมึงได้อะ
แล้วตอนที่พี่ตูนอายุพี่ตูนเนี่ยเลือกเรียนมหาลัยคณะอะไร
คือกูอะโตง่ายๆเลยตามแบบแผนของวัยรุ่นปกติธรรมดา
จริงเหรอ
เออก็โตก็เรียนมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจบก็ทำงานทำงานแล้วมันมาพลิกตรงที่ว่าได้รู้จักคนในวงการแล้วก็ได้เข้ามาแค่นั้นแหละ
คณะอะไรตอน คณะอะไรเรียนคณะอะไร
นิเทศศาสตร์ภาพยนตร์
ไปเจอพี่ๆคนไหนคนแรกอะในแก๊งฮิวหวี
ปิงปองอ๋อถ้าจริงๆอ่ะรู้จักพี่ปิงปองก่อนแล้วก็มารู้จักมิกคือมา
แล้วก็เป็นเพื่อนกันมายาวๆเลยใช่ไหม
คือมาสัมภาษณ์กูแล้ว
ใช่อยากรู้บ้างไงชีวประวัติของตูนเอลี่เผื่อใครยังไม่เคย
เออ แล้วก็เป็นเพื่อนกันยาวๆนั่นแหละจะถาม
อืม ว่ามา
ชอบแต่งตัวไหมล่ะ
หนูเหรอเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งถ้าอยู่บ้านก็คือจะแบบว่าแต่งตัวไม่เก่งจริงๆนะเป็นคนแต่งตัวไม่เก่งแล้วก็รู้สึกว่าพูดว่าอะไรดีอะ
อืม อืมอืม ยังไง
แบบว่า
ขี้เขิน
ใช่ขี้เขินขี้อาย
ขี้เขินแต่งตัว
หนูไม่ค่อยมีความมั่นใจนะหลายๆคนนะ
หรอ
คือหนูอะมีหนึ่งสิ่งในร่างกายหนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนิสัยหนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนนิสัยดีนะหลายๆ
อ่า friendly friendly
จริงนี่คือหนู
สายตาคำพูดน่ารัก
จริงจริงหนูว่าหนูเป็นคนนิสัยดีแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งหนูรู้สึกว่าไม่ได้เชิงว่าตัวเอง perfect หนูอาจจะมีหงุดหงิดหรืออะไรบางนี้มั่งแต่หนูเป็นคนที่ขอโทษคนเป็น
อืม อืม
ไม่ได้รู้สึกมีอีโก้เวลาที่จะขอโทษใครอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือหนูไม่ค่อยชอบร่างกายตัวเองหนูเป็นคนผิวไม่ดีเป็นคนผิวไม่ดีเพราะว่าหนึ่งเลยคือที่บ้านน้ำเหลืองไม่ดีตอนเด็กๆอ่ะคือแบบว่าแม่หนูพาไปหาหมออ่ะสุดท้ายคือไปหาแล้วก็หมอก็บอกว่าไม่ต้องรักษาแล้วนะลูกอะไม่ลูกอะไม่หายหรอกต้องรอให้น้องมีประจำเดือนก่อนน้องถึงจะหายเอง
อืม อืม แต่ แขนขามันก็ไม่มีรอยอะไรนี่
มีมีฉันรู้สึกแบบ ไม่ไม่ค่อยแบบ comfortable เวลาที่จะต้องใส่สั้นๆเลยแบบเนี้ยแต่มันเวลาอยู่หน้ากล้องเราจะมาทำให้เราให้รู้สึกว่าแบบอย่างนี้ไม่ได้แต่มันก็เป็นอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกแบบนิดนึงอะนิดนึงอะเป็นจุด
อ่า อืม
ที่รู้สึกว่าเป็นจุดแย่ข้อหนึ่งข้อที่สองก็อาจจะเป็นแบบเป็นคนปากร้ายเป็นคนปากไวเป็นคนแบบว่าเดี๋ยวจ๊ะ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 อย่างนี้ตลอดแต่ขอโทษ
อืม อืม
ก็เหมือนตบหัวแล้วลูบหลังนิดนึงแหละแต่เพื่อนก็รู้แต่เพื่อนก็รู้เราแต่เพื่อนก็รู้เราเราก็จะไม่พูดแบบนี้กับใครนะ
<chuckles> อืม อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาตบหนูสู้ไม่ได้หรอก
อืม เคยโดนตบไปวะ
ไม่เคย
เออ
ไม่เคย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 
เคยโดนบูลลี่ไหม
หุย
หนักสุดแบบที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเกิดกับชีวิตเราได้ขนาดนี้เพราะเราเป็นคนมั่นใจมากไง คอมมงคอมเมนต์อะไรเนี่ยเคยโดนไหมว่าแกแดดมาก
ไม่มี
เออ
ไม่มีอะไรแบบนี้แต่ว่าเหมือนใน TikTok ไม่ค่อยมีแต่ถ้าโดนบูลลี่จากเพื่อนๆอะไรแบบนี้มีตอนเด็กๆหนูยอมรับนะว่าหนูเคยบูลลี่คนอื่นครั้งหนึ่งในชีวิตและเป็นครั้งที่หนูรู้สึกผิดมากที่สุดเลยคือตอนอนุบาลแต่มันเด็กมากอะแต่มันแรงนะพี่ตูน
อ่าอ่าอ่า อืม เด็กมาก ไม่เด็กมากกูยังจำไม่ได้เลย
ใช่แต่หนูว่าภาพจำที่หนูจำได้หนูไม่รู้แหละว่าเขาด่าหนูว่าอะไรวันแรกสุดไปโรงเรียนใช่ปะแล้วมันมีเพื่อนสนิทหนูอยู่คนนึงวันแรกสุดมีเพื่อนสนิทเลย
อ่ะฮะ อ่ะฮะ
แล้วคือทีนี้อีเพื่อนสนิทมันเป็นเกลียดเพื่อนอีกคนนึงอะ
อืม
แล้วเราไปด่าเขาว่าไปด่าเพื่อนคนนั้นว่าอีเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอน เพื่อนไม่มาโรงเรียนสามวันสุดท้ายภาพจำที่หนูเห็นก็คือว่าอยู่ๆวันนึงเพื่อนมาโรงเรียนแล้วเขากำลังเลิกแถวแม่เขายืนร้องไห้อยู่แล้วครูต้องช่วยกันลากให้เขาเข้าไปเรียนอะหนูแบบรู้สึกแย่มากแล้วหนูก็โดนอาจารย์แบบดุใช่ไหมว่าแบบโดนตีสามทีแต่นั่นก็คือแบบว่าเป็นครั้งเดียวในชีวิตเลยเพราะรู้สึกแบบรู้สึกแย่ไม่คิดว่าเขาจะขนาดนี้แม่เขายืนร้องไห้อะเพราะว่าลูกเขาไม่ยอมเข้าโรงเรียนอะเป็นแบบนี้แต่พอหลังจากนั้นมาปุ๊บตั้งแต่ช่วงป
อืม
สี่ ไปจนถึงป หก ชีวิตโดนมายาวๆเลยแต่ดีกันหมดแล้วนะ
อืม อืม
ดีกันหมดแล้วนะกับเพื่อนที่แบบบูลลี่อะไรแบบเนี้ยเหมือนหนูอะไม่เคยโดนแบบบูลลี่ว่าหน้าตาหรืออะไรแบบนี้ไม่เคยนะแต่มันจะชอบเป็นบุคลิกของเรา
อืม
ที่เราเป็นคนแบบพูดตรงๆอะไรแบบเนี้ยแล้วบางคนเขารับไม่ได้อะแล้วเขาก็แบบไปโกรธเราแล้วตอนมันมีอยู่ครั้งหนึ่งตอนที่หนูเรียนประมาณป
อืม อืม
ห้า ป หกอะด้วยความที่มันเป็นโรงเรียนเอกชนอะ
อืม
เวลาที่ใครโกรธใครอะเขาจะรู้กันไวมาก
อืม
แล้วมีคน
เมาส์
ใช่มันแพร่มากแล้วเขาก็จะแบบอย่าไปเล่นกับนุ่นนะอย่าไปเล่นกับนุ่นนะแล้วพูดไปถึงเด็กป
อืม อืมอืม
สี่ ป ห้าตอนนั้นคือทั้งโรงเรียนเนี่ยมีเด็กป หนึ่งเล่นกับหนูทั้งทั้งที่ตอนนั้นหนูอยู่ประมาณป หก
เศร้าอ่ะชีวิตอ่ะ
นั่นแหละ ทีเดียวจบ
ทำไมมึงไปขี้แตกแล้วกางเกงเลยอ่ะ
ไม่เคยขี้
ไม่แล้วทำไมเขาไม่เล่นกับมึงทั้งโรงเรียนอ่ะ
ก็เขากลัวจะโดนโกรธไปด้วยไง
หรอ
ถ้าใครเล่นกับหนูก็จะโดนโกรธไปด้วยเป็นอย่างนั้นแต่คือตอนนั้นน่ะ
อืม
เครียดมากเลยนะเครียดเครียดแบบเครียดมากเลยแล้วก็แต่พอจบไปได้อะแล้วมันก็มีเพื่อนบางคนที่เราดีกันแล้วเว้ยเรามาคุยเขามาขอโทษเขาแบบว่าเออกูรู้สึกผิดจริงๆมันผิดอะไรแบบเนี้ยเขาก็มาขอโทษแล้วก็ดีกันตอนนี้ก็คุยกันปกติ
อืม อืม อืม
เป็นแบบนั้น
อ่ะมาถึงช่วงที่สองละกันเข้าเลยเป็นช่วงของรักของหวงที่แบบว่าเราจะต้องแบบมีติดตัวไว้ตลอดเวลา
เข้าเลยเหรอ บายแล้ว
จริงๆอาจจะเป็น item แบบว่าแฟชั่น item แต่ว่าหนูมีอะไรบ้างที่แบบติดตัวไว้
อืม ก็อยู่ในกระเป๋าอันนี้เลยแหละ
อันไหนไหนไหนที่ขาดไม่ได้
ไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย มีอยู่ประมาณสองอย่างที่รู้สึกว่าขาดไม่ได้ชีวิตนี้
พร้อมเล่าให้ฟังด้วยนะ
ได้
ว่าสิ่งนั้นคือทำไมถึงขาดไม่ได้
คือกระจกกับไมค์จ้ะ ฉันขาดไมค์ไม่ได้กระจกนี่ยังพอแบบยังขาดถ้าขาดไปมันก็ยังดำรงชีวิตได้อยู่ใช่ปะแต่ไมค์นี่คือขาดไม่ได้เลยจริงๆเพราะเวลาเราออกนอกสถานที่อ่ะเดี๋ยวเสียงดังเดี๋ยวอะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า อ่า
ต้องมีไมค์ติดตลอดอันนี้ก็เป็นไมค์ที่ซื้อมาไม่แพงนะสองร้อยเก้าสิบเอง
อ่า อ่าไม่แล้วพี่งงว่าหนูถ่ายงานตลอดเวลาเหรอ
และใช้ดีด้วย ถ่ายงาน
ทุกวันเหรอ
ไม่บางที feel มันมามันก็แบบอยากอัดเลยแบบเนี้ย
หรอ
ใช่แต่อัดแล้วอยู่นอกสถานที่เสียงดังอะไรแบบเนี้ย
อ๋อพอคลิป TikTok นี่มันคือต้องรอ feel เหรอ
คลิป TikTok เหรอใช่ในบางครั้งต้องรอ feel จริงๆ
หรอ
แต่ช่วงแรกที่ทำอ่ะมันเป็นอารมณ์แบบว่ามี feel ทุกวันเลย มี feel ทุกวันเลยแต่พอหลังๆเราเริ่มตันคอนเทนต์ไงเริ่มคิดคอนเทนต์เหมือนตอนนี้ยอดวิวหนูก็ drop นะ
อืม
ตกไปเยอะเลยตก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 เหลือประมาณพันแต่หนูก็แบบ ก็กูก็กูไม่มีอารมณ์อ่ะ
<laughs> ก็รอ feel
<laughs> ใช่ก็เป็นประมาณนั้นมีประมาณนั้น ใช่
เป็น TikTok ที่ต้องขยันไหม หนูคิดว่าไงคือมันต้องขยันทำทุกวันปะเพื่อให้มันแบบ พุ่งขึ้นยอดพุ่งขึ้นตลอดเออ
อัลกอริทึมมันอัลกอริทึมมันแปลกมาก TikTok
หรือว่ามันประหลาดไปเรื่อย
มันจริงมันจริงต้องลงคลิปทุกวัน
ๆหรอ
ทุกวันอะหายไปนานสุดก็อาจจะประมาณวันเว้นวันแบบนี้ก็ยังโอเคอยู่แต่ถ้าให้ดีที่สุดถ้า TikTok จะดันคลิปคุณคือคุณต้องลงคลิปทุกวัน
อืม
และคลิปคุณมันต้องไม่เป็นคลิปที่แบบคือมันต้องเป็นคลิปที่มีสนุกและถ้าจะมีคลิปสาระก็ต้องมีสาระจริงๆอะนึกออกปะ พี่ตูนเล่นบ่อยไหมล่ะ TikTok
พี่ลงคลิปเดือนละ
เดือนละครั้งเหรอ
TikTok <laughs> อ่ะไม่บ่อย
มีคนตามเท่าไหร่
เพราะว่าส่วนมากแพลตฟอร์มพี่อ่ะมันคือ YouTube ไง
อืม
แล้วก็ ไอ จี Instagram อะไรเงี้ย Instagram มันก็คือ
อืม
story มันก็จะต้องลงบ่อยๆทุกวันอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ไม่รู้อ่ะพี่คือด้วยความพี่โตมาที่หลังกับ TikTok ด้วยไงหนูว่าไปโตในยุค TikTok
หนูพยายามลงรีวอยู่ตอนเนี้ยแต่รู้สึกว่ามีข้อดีของรีวอย่างหนึ่งที่รู้สึกและสัมผัสได้เลยนะ
อืม อืม
ก็คือว่ารีวจะดันการมองเห็นมากกว่า TikTok
ใช่พี่ก็รู้สึกอย่างนั้น
มากกว่าแบบมากกว่ามากๆเลยอะคลิปบางคลิปอะหนูได้หนึ่งล้านในรีวนะแต่ไปใน
อืม
TikTok อะได้แค่แสนเดียวเอง
อืม
เป็นแบบนี้เลยเว้ยทั้งๆที่หนูรู้สึกแบบคลิปกูตัดดีมากอะตัดดีมากๆเลยอะแต่มันก็เปิดการมองเห็นให้เราเท่านั้นก็คือเท่านั้นจริงๆ
อืม อืมทำไมต้องส่องกระจกตลอดเวลา
อันนี้มันเป็นอะไรที่เสียบุคลิกอย่างหนึ่งมีผู้ใหญ่หลายคนทักหนูแล้วว่าแบบอย่าส่องกระจกอย่าส่องกระจกตลอดเวลาแต่แบบบางทีเราก็แบบ
หรอ อืม อืม
อยากดูอะไรแบบเนี้ยว่ายังสวยอยู่ไหมอะไรแบบเนี้ย
คือส่องตลอดเวลานี่คือเราส่องในรายการด้วยเหรอ
ไม่แต่แบบว่าเหมือนบางครั้งอะเวลาที่เรานั่งเรียนเลยแบบเนี้ย
อืม
เราหยิบมาส่งอะอาจารย์เขาจะแบบว่า
อืม
บางทีมีมีเรียกไปคุยหลังนะเขาก็จะแบบว่าอืมอย่าส่องกระจกบ่อยมันเสียบุคลิกอะไรแบบเนี้ย
อืม คือตอนเด็กๆอ่ะที่พี่เรียนมัธยมพี่ก็ส่องบ่อย
จริงเหรอ
มันจะหายเป็นตอนอ่ามหาลัย
จริงเหรอ
ใช่
ตอนนี้หนูก็ยังส่งอยู่นะเวลาเดินเดินอยู่เนี้ยแล้วก็ส่ง
มึงเพิ่งปีหนึ่งอยู่ไง
ส่อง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 ไปเรื่อยอะไรแบบเนี้ยตอนมหาลัยจี๊ดไหม
พี่เหรอ
แต่งตัวไหม
โอ้โหสุดลืมไม่ไหว
เรียนมอะไรอ่ะ
สวนสุนันทาค่ะ
อืมสาวสวนสุนันท์
มาถึงช่วงที่สามค่ะ ช่วงเพลงฮิตสุดฮอตกูชื่อกูจะเชื่องอะไรไปเรื่อยเปื่อย ให้เตรียมเพลงมาสามเพลงพร้อมเล่าถึงความประทับใจของเพลงทั้งสามเพลง
เตรียม อืม
เพราะพี่เป็นคนชอบฟังเพลงเดี๋ยวจะไปฟังตาม
อืมเป็นคนชอบฟังเพลงใช่ไหมชอบฟังเพลงแนวไหน
โอ้ ทุกแนวฮิปฮอปป๊อปร็อก อาร์ แอนด์ บี ละลาตินพี่ก็ฟังนะ
หนูเชื่อว่าเพลงอันดับ จริงเหรอ
อืม
ลาตินหนูฟังน้อยแต่ก็ยังมีบ้างแบดบันนี่อะไรแบบเนี้ยเพลงแรกนะคะชอบ
เอาสามเพลงเออ เอาสามเพลง
Snooze ของซิซ่ามาก
I can't lose when I'm with you.
ว้าว
สามเดือนแล้วยังไม่เลิกฟังเพลงนี้เลิกแบบนี้ทีเถอะแบบทุกวันทุกวันทุกวันวันละแบบ
อืม
สิบรอบอะเป็นแบบนี้ชอบ
อืม
Snooze ของซิซ่ามาก
มีความรักเหรอ
ไม่มีนะ
ความหมายมันเป็นแบบรักๆนี่
ใช่ความหมายมันเป็นรักๆแต่หนูไม่มีความรักรู้สึกว่ามันแบบฟังแล้วอ้อยอิงอะฟัง
อืม ไออิง มันแบบขี้เกียจขี้เกียจอะไรเงี้ย
เลย
snooze อะไรเงี้ย
ใช่แต่หนูฟังเวอร์ชันเร่งความเร็วนะ
อ้าวเหรอ
ไม่ฟังเวอร์ชันปกติเวอร์ชันปกติมันช้าเกินมีความรู้สึกแบบนั้น
เพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่ามึงเป็นคน TikTok ไง มึงก็เลยต้องฟังเวอร์ชันที่เขา speed up แล้ว
ใช่ใช่ใช่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเพลงที่สองที่รู้สึกว่าชอบนะคะก็จะเป็นเอ่อ
เออ อ่า
Obsessed
ของ
เอ่อ Mariah Carey หรืออะไรสักอย่าง
Mariah Carey
ใช่ใช่
Why you so obsessed with me? Boy, I wanna know.
ฟังเพลงเก่ามาก
แต่หนูฟังเวอร์ชัน speed up เหมือนเดิม
มึงลองไปฟังความที่มันเป็นธรรมดาบ้างมันเพราะนะเว้ยทั้งสองเพลงเลย
ฟังชอบชอบเลยแต่ด้วยความที่เรารู้สึกว่าเวอร์ชันที่มันเร่งความเร็วอ่ะมันมีความแบบ
อ่า อืม
มันมีความฟังแล้วรู้สึกเซ็กซี่มากกว่า
อื
ก็เลยชอบก็เลยชอบอันนั้นเพลงที่สามชอบอันนี้อาจจะแปลกไม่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 น่าจะแปลกมั้งชอบ
ม
Star ของนิกกี้มินาชกับลิเวนค่ะ
I just felt like five O's in my mansion, got them feeling like they five star.
ต่อ
Star ที่มันร้องว่า um, I'm not here living though I am not here living though
เออเหมือนเคย
ใช่
จำชื่อเพลงไม่ได้แต่รู้ว่าเขาสองคนน่ะเคย featuring กัน
ใช่แต่ว่า
ทำไมถึงชอบเพลงนี้
มันเป็นความรู้สึกว่าฟังแล้วรู้สึกแรงอะฟังแล้ว
แรงยังไง มันเป็นเพลงด่าเหรอ
มันไม่เชิงด่านะแต่มันก็มีคำหยาบเยอะแล้วฟังแล้วมันรู้สึกแบบว่าสะใจฟังแล้วรู้สึกสวยรู้สึกชนะทุกคนอะมันจะมีท่อนหนึ่งที่บอกว่า
อืม อืม
when my album drop
อืม
these bitches gone cry in the car
อ่า
น้ำลายไหลเลยอะ
<laughs>
น้ำลายพุ่งใส่เลยอะก็คือมันเป็นประมาณเออเนี่ยถ้าปล่อยอัลบั้มเนี่ยพวกมึงร้องกันแน่
อ่า
เป็นประมาณนี้ก็เลยรู้สึกแบบชอบตัว่แม่ตัวแม่
ตัวแม รายมาตัวแม่
จริงๆ
เราก็มีความเป็นฟังเพลงแบบฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี นะ ทั้งสามเพลงมันคือฮิปฮอป
ฟัง
อาร์ แอนด์ บี หมดเลย
ฟัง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 ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะชอบประมาณนี้แหละ
ชอบอะไร feel นี้ อาร์แอนด์
อืม
บี ฮิปฮอป
ทายที่ว่าหนูไม่ชอบเพลงแนวไหนไม่เชิงว่าไม่ชอบแต่ฟังน้อยที่สุดอืม
ไม่ฟัง ฟังน้อยที่สุดเหรอ
อืม
ลูกทุ่ง ไม่เมื่อกี้มึงเพิ่งร้องลูกทุ่งไปไม่ใช่ ง่ายใช่ไหมเป็นเพลงยังไงที่กูแบบเพลงร็อกเหรอ
ใช่ฉันไม่ชอบเพลงร็อก
หรอ
รู้สึกว่ามันหนักไปอ่ะ
หรอได้เอนโดฟิน
ได้
บอดี้สแลมเคลียร์
ได้ มันไม่เหมือนกัน มันจะมีความล็อกเคยดูรายการ The Voice ปะที่มันจะมีความแบบเลยฮิสติดเลย ไม่ใช่ อันนี้มัน วี World ก็ยังชอบอยู่ดีกว่า มันจะมีเหมือนเพลงที่เก่งทัชยะไปแข่งอะ
อ่าฮะ
เออ สไตล์ประมาณนั้นอะจะรู้สึกแบบฟังแล้วรู้สึกมันเยอะไปอะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่ค่อยชอบ
อืม ลองดูฟังเพลงกูเยอะแน่
เพลงอะไร
เพลงนี่ไงจะปล่อยละ
แค่ปล่อยช็อต feel ไม่งั้นจะฟิลขาด แค่ตามใจไม่เห็นยาก ถ้าหัวร้อนจะลำบากช็อตมาช็อตกลับได้เป็นล้านโวลต์
เป็นไงแบบ แบบนี้เลยเหรอ
เพลงร็อก
เดี๋ยวนี้เขาเดบิวต์เป็นศิลปินกันเยอะเนาะ
อ้าวก็มีอัลบั้มฮิวหวีนะลูก
พี่น้ำเพชรเพิ่งเดบิวต์ไปนี่เห็นใช่
ใช่
แล้วก็มีฮิวหวีกำลังจะมีเหรอ
ยังไม่มีพี่คนเดียว
เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอเลย เดี๋ยวรอกดปุ่มแชร์
<laughs> เออ
ขำแห้งเหรอ
ขำแห้งดิก็ไม่รู้ว่าจะแชร์จริงไหมไงอีดอกกูขำแห้งไปก่อนอ้าววันนี้ happy มากได้คุยกับน้อง
อืม
มีความเป็น feel แบบได้เพิ่มความรู้ในเรื่องของความก่อนจะเป็นดาวจนถึงทุกวันนี้
ใช่ค่ะ
น้องเป็นคนที่ friendly น่ารักรู้จักใครคำผิดอะไรขอโทษเป็นดีนะเข้าอยู่กับสังคมง่ายพี่หวังว่าหนูจะอ่าโตขึ้นมากกว่านี้แล้วก็ทำทุกๆอย่างที่หนูอะฝันที่อยากจะทำเอาใจช่วยแล้วก็มองจากตรงนี้เสมอ
จริง ขอบคุณค่ะ
อย่าให้อย่าให้อย่าให้พูดภาษาอังกฤษแบบใน TikTok
Thank you so much ค่ะ everyone. Thank you for following me for very long time นะคะ Love you today นะคะ Without you guys I can make I cannot make it นะคะ with พี่ตูนเอลี่แบ็คคอบาใช่ไหม
อืม ใช่
ใช่ค่ะ I cannot do it without your support นะคะ Thank you so much ค่ะ
ทำไมอันนี้คือเขาเรียกสำเนียงอะไร accent
เขาเรียกว่ามีความหนูผสมไปหมดเลยอะแต่รู้สึกว่าบางทีอะนะ บางทีมันก็จะมีความแบบ
มันมีความสำเนียงแบบเขาเรียกอะไรภาษาใต้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อีสาน ภาษาใต้ไง
เขาติดสำเนียงอะไรนะทองแดงใช่ไหม
ทองแดง ใช่ใช่ใช่คนก็เลยสับสนไงว่าเป็นคนภาคไหนอะ
เออ
จริงจริง
อังกฤษทองแดง
yes พูดทุกภาษาค่ะ พูดได้ทุกภาษาทุกภาคค่ะ
เหนือ
ไม่ได้ รู้สึกว่ามันช้าไปไม่ถูกจริตเรา ข้าเจ้าเป็นคนเจียงใหม่บ่ได้ ต้องเว้าเร็วๆเท่านั้น ต้องเว้าฟาดฟาด understand บ่
ฝากผลงานหน่อย
ฝากผลงานหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีช่อง TikTok นะคะ แล้วก็มีเพจ Facebook ชีวิตของน้องนุ่นนะคะ แล้วก็
Facebook เราลงคอนเทนต์อะไรอ่ะ
Facebook เหรอ ก็เอาคลิปใน TikTok มาลงเหมือนเดิม
จบ
จบ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็กำลังจะมีplan ทำ YouTube นะคะ
อ่ะฮะ
ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก
แล้ว YouTube เราเอาคลิปจาก TikTok มาลงไว้
เอาเป็นช้อน เอาก็เรียกว่าแบบเพิ่งเริ่มต้นไง
YouTube ก็เอาคลิปจาก TikTok มาลง
ก็เป็นแบบนี้ไง
รอดู
โอเค
รอดูความประสบความสำเร็จเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนวันนี้ก็ happy น่ารัก fulfill มากขอกอดหนึ่งทีบ๊ายบาย Love you guys
แล้วชกไม่แบบเต็มที่เลยอะเมื่อกี้
ไม่ <laughs> เป็นไร
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
I just can't buy me, so you better run, run. Run, boy, run, run, boy, run, run, boy, run away.